อ่ะ นะครับก่อนอื่นเนาะก็ขอแสดงความดีใจนะครับกับผู้ที่โชคดีในหวยรัฐบาล ใครเห็นคลิป ที่อาจารย์ไปขอ กับหลวงปู่สวงที่วัด ไพพัฒนามั่งนะใครใครเห็นนะครับใครเห็นมั่งอ่ะ หรือ หวยออกแล้วเพิ่งเห็นนะครับนะ ที่ลงให้เป็นเลขธูปไปจุดไปขอนะครับว่าถ้า เข้าก็จะไปแก้บนนะครับ ที่นะเดี๋ยวย้อนดูที่หนึ่งนะครับที่ลงให้ น่าจะเป็นเลขนะ อยู่ประมาณสามหางได้นะครับก็ร่ำรวยก็เจ็ดหนึ่งและหกหนึ่งและหกเจ็ดแค่นั้นนะครับ นะมันก็มาเต็มๆนะ และที่สำคัญนะครับ อาจารย์ได้หกหนึ่งนะครับและก็ เลขหน้านะครับซึ่งเป็น หกสองหกนะครับไปห้าใบ และยังไม่พอพี่น้อง <laughs> ถูกรางวัลที่ห้าอันนี้คือรางวัลที่ห้า ผลการตรวจเนาะเนี่ย ศูนย์เจ็ดสองเก้าเก้าสอง นะครับก็คือรางวัลศูนย์เจ็ดสองเก้าเก้าสองก็คือตัวนี้ นะครับแบบ เสด็จเปิดเปิงนะครับทั้งหน้าทั้ง รางวัลที่ห้ารางวัลเล็กรางวัลใหญ่ นะครับนะพรุ่งนี้นะครับจะ ใครอยากไปพบไปเจอนะจะไปขอไปแก้บน ไปพบกับอาจารย์ได้นะครับที่วัดไพรพัฒนานะครับอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ พรุ่งนี้นะ ขอบคุณครับได้ได้ครับหกหนึ่งเอาคุณแมน นะครับ จัดหนักคือเจ็ดหนึ่งเนาะ <laughs> นะจังไดมันก็ถูกพี่น้องมันมีแค่หกหนึ่งเจ็ดหนึ่งและหกเจ็ด นะแต่ส่วนใบฟ้าก็ขออภัยนะครับหลุดงวดนี้ นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไป ดูนะครับเดี๋ยววันนี้จะให้ดูตัวเด่นว่า ภายในตัวเด่นเนี่ยมันมัน จะเข้าตัวไหนเมื่อที่แล้วมันเป็นเด่นอาจารย์ให้เด่นกับเก้าเออเจ็ดกับเก้าก็เห็นมันเป็นเจ็ดหนึ่งก็นึกว่ามัน มันจะเดินของเราเนาะนะก็ มันได้เจ็ดหกเจ็ดหนึ่ง ก็หนักเจ็ดหนึ่งลอตเตอรี่เก็บมาตะ จากศรีสะเกษ <laughs> จนมาหอดหน้าบ้านพี่น้อง นะ อ่ะก็ถือว่า โชคดีนะครับอ่ะ โชคดีกันนะครับก็คืออาจารย์คือโชคดีแท้ <laughs> ก็คือทำบุญใหญ่นะทุกคนตั้งแต่ ต้นปีนะก็คือทำบุญใหญ่ทุกที นะอาจารย์ก็เคยกล่าว เคยบอกทุกครั้งนะครับตอนไลฟ์สดว่าถ้าอาจารย์ไปวัดไผ่พัฒนา ทุกครั้งจะได้หยิบจับเงินแสนซึ่งครั้ง มิกี้ล่าสุดเป็นครั้งที่สี่ ไปสามครั้งเนี่ยก็เก็บมาเรียบ ก็อยากให้พี่ให้น้องว่าเออครั้งนี้เป็นสิให้อีกบ่ลองตาม มันก็มีตามนั้นแหละ <laughs> เพราะฉะนั้นก็คือความ ศรัทธานะครับถึงจะพารวย นะใครเชื่อก็ตามนะใครไม่เชื่อก็ได้ตรับตาผิบๆ <laughs> อ่ะอันนี้นะครับแล้วแต่โชคลาภของแต่ละบุคคลเนาะ นะครับ โชคลาภของแต่ละคนนะครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายทุกๆคน มื้อนี้นะครับครับผมกรกาฬสินธุ์สีมาแก้บนหลวงปู่สวงนะครับ ที่วัดไผ่พัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ หลังจากงวดที่แล้วนะพพี่น้องนะเพิ่นให้ โชคให้ลาภรางวัลที่ห้าและก็สามตัวหน้า แล้วก็หกหนึ่งตรงๆนะครับมาเบิ่งงวดนี้เพิ่นสิให้ตัวใดพี่น้อง
สักการะหลวงปู่สวงพรดังอมรพันนารายณ์แก้วมณีสถิตอยู่ที่ใจผูกตลอดกาลขอวันทานาคังเกิงกำให้คำคูณลำเหลือคณามหาศาลลูกหลานขอพรให้ปกยังกังกะมอง มิ่งมงคลไกลแดนจากจรสู่เมืองน้องลมอยู่ที่วัดนานครเป็นมิ่งนักขรานกผู้ชาใส่กระหม่อม มาบัดนี้สิกมกราบวันทาดอกไม้กระหม่อม
แก้บนที่วัดหลวงปู่สวงว่าในเลขเด่นที่อาจารย์จะให้อยู่นี้มันจะมีไหม นะครับถ้าไม่มีก็ถ้ามีก็จะได้ วัดนะเหมือนงวดเมื่อกี้นะครับอ่ะใครจะเอา ตัวเด่นนะครับเลข วิ่งเงินล้านนะครับ น่าจะเป็นงวดสุดท้ายของปีนะครับสถิติทั้งปีหกเจ็ดก็ถือว่า หลุด น้อยนะครับอยู่ประมาณ ไม่ถึงห้างวดนะครับในบรรดา เดือนหนึ่งมันมีสองงวดเนาะรัฐบาลสิบสอง สองเป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบกว่างวดเนี่ยนะครับก็ถือว่า ไม่ถึงห้างวด นะครับ เอาแม่นะรัฐบาลเดี๋ยวขอส่งผลเข้าดูห้องแนวทางในไลน์ก่อน ผู้ที่เข้าห้องแนวทางได้ก็คือสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ของอาจารย์นั่นแหละนะครับทุกคน อ๋อ อ้าว ตัวเด่นรัฐบาลนะครับประจำงวดวันที่สิบหก ธันวานะครับน่าจะเป็นวันตรงกับวันจันทร์ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นข้างแรมหรือเปล่าเนาะทุกคน <laughs> นะเพราะว่าไม่ได้อยู่กับตัวนี้นะ อ่ะตัวนี้เด้อพี่น้องนะ ให้ไปก่อนแต่หลายๆคนน่าจะเห็นแล้วเพราะอาจารย์ลงในกลุ่มเฟซ นะครับน่าจะไปอยู่ใน YouTube หลายช่องแล้วล่ะ นะถ้า อันนี้คือแนวทาง รัฐบาลนะครับประจำวันที่สิบหกธันวาคม หกเจ็ดนะครับมี เก้าและมีแปดลองดูว่าตัวไหนมันจะ เข้าวิน แต่ลอตเตอรี่ซื้อแล้วล่ะพี่น้องเพราะคำนวณไว้ก่อนแต่ยังไม่ลง ลอตเตอรี่นะ เขาขายวันที่ห้าเมื่อวานนะเขามาส่งถึงบ้านก็จัดไปแล้วล่ะ เดี๋ยวก็รอว่ามันจะไปชนในส่วนที่เราจะไปแก้บนใน วัดหลวงปู่สวงประมาณนี้นะครับมีเก้า ยุดอกหางเดียวในเลขธูปเนาะหลังจากงวดเมื่อกี้ถือว่า ในความรู้สึกไหมพี่น้อง คิดว่าต้องถูกรางวัลใหญ่ คิดว่าพ่ออาจารย์บอกอาจารย์ไปสองที่เนาะ ไปขอที่ที่วัดไผ่พัฒนาคิดว่าถูกรางวัลใหญ่นาภูมิได้สามตัวหน้าแล้วก็ล่างหกหนึ่ง แล้วก็รางวัลที่ห้าไปสองใบส่วนสามตัวหน้าไปห้าใบเนี่ย ก็เลยอ้าวตั้งไม้งวดนี้จะไปเอารางวัลที่หนึ่งนะครับเอาประมาณนี้